นะครับ ดูดูหน้าหมาป่ากันนะครับ หมาป่าใน Slender Wolf ครับผม หน้าอย่างยี่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
หน้า
นี่เกิดอาการค้างแล้วนะครับ
หน้าเหมือนหมู หน้าเหมือนหมูนะครับแล้วคุณวินเขาไปไหนนะครับ
เออ นะครับไม่ละเนี่ย ตาแดงๆ
หน้าเหมือนคุณเบียร์
หน้าหน้าเหมือนหมูเลย
โอ้ย
ดูเด็มันไม่ไม่เหมือนหมาป่าเลยอะ
<laughs> คุณเบียร์
หมาป่าบ้านคุณเดินสองเท้าเหรอครับ
หมอปลาว่าคุณตาสีแดง
เกิดอาการค้างเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ละ
แม่งตาเป็น
ออด ออด
หูเรืองแสงด้วยดูดิ
ตาเป็นตาหมู
เอ้าหลุด you are all dead โอ้โห
ตาย ตายแล้ว
มึงเพิ่งมาบอกว่ากูกำลังตาย กูตายแม่งเป็นสิบสิบชาติที่แล้วเนี่ย โอ้โห แม่ง
อะไรวะ